สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ฝนตกเกือบทั้งวันเลยนะครับผมมี โอกาสหยุดช่วงเย็นๆนะครับผมวันนี้นะครับผมจะคัด ไม้ป้ายด่างสวยๆแล้วก็ คัดเลือกไม้ที่กัดสีสวยเพราะว่าไม้เหล่านี้นะครับเป็นไม้มีชุดหัวนะครับผม มาชมกันก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปดูราคานะครับผมทุกท่านว่ามีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจวันนี้นะครับผมมีบอนสียักษ์เบญจกายด้วยนะครับผมต้นนี้ค่อนข้างที่จะกัดสีสวยมากๆนะครับเพราะว่าเป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมทุกท่านมีบอนสีมัคควานรังสรรค์เป็นไม้ป้ายสวยแล้วก็จะมีไม้หน้าเข้มอย่างเช่นสีเทพารักษ์กระถางนี่นะครับเดี๋ยวค่อยดูราคากันไปว่ากระถางไหนที่จะถูกใจนะครับผมวันนี้มีไม้หายากอย่างเช่น น้ำตาทศกัณฐ์มาแบ่งหนึ่งต้นด้วยนะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบ ตับรามเกียรติ์นะครับ มาชมบอนสีพรหมพิมานกันนะครับผมสำหรับบอนสีพรหมพิมานกระถางนี้เป็นไม้มีชุดหัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมเพราะว่าต้นนี้เพิ่นงอกขึ้นมามีหน่อแซมขึ้นมาเต็มข้างเลยนะครับผมทุกท่านอันนี้คือต้นหลักของเพิ่นนะครับเดี๋ยวพาไปดูหน่อของเพิ่นนะครับผมสำหรับหน่อเพิ่นนั่นถ้านับรวมกันก็ประมาณ ห้าถึงหก ต้นเลยนะครับ นี่ครับอันนี้หน่อที่เกิดจากชุดหัวเดียวกันนะครับเป็นหัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับสำหรับกระถางนี้ นี่ครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็มีหน่อแซมขึ้นมาข้างๆอีกนะครับ สำหรับบอนสีพรหมพิมานกระถางนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์จะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับเพราะว่าเป็นต้นที่มีหัวใหญ่และก็เป็นไม้ป้ายค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับกระถางนี้ใครที่ชอบ ไม้ฟอร์มเตี้ยๆไม่สูงมากนักก็จัดกระถางนี้เลยเด้อครับผม ไปต่อกันที่บอนสีดารานพรัตน์ ที่เป็น ใกล้เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผมทุกท่านกระถางนี้ค่อนข้างที่จะป้ายสวยใบก็ใหญ่นะครับผม สำหรับกระถางนี้นะครับผมเป็นไซส์ ไปทำแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับผมมีอยู่หนึ่งต้นป้ายค่อนข้างที่จะสวยนะครับจะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม แล้วก็จะมีกระถางที่ย่อมลงมานะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะป้ายสวยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้แล้วแต่จะเลือกเอานะครับผม สำหรับบอนสีชายชนนั้นก็มีสอบถามมาเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวนี้ผมรอให้ฟอร์มใบเขางอกขึ้นมาได้เต็มที่ก่อนนะครับ วันนี้พร้อมที่จะนำมาขายแล้วนะครับผมสำหรับกระถางนี้มีอยู่สี่ต้นจะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับผม อันนี้ได้ชุดหัวไปด้วยนะครับ นี่ครับจะซูมให้ดูถึงหัวของเพิ่นนะครับผมหัวของเพิ่นค่อนข้างที่จะ เป็นหัวที่ใหญ่นะครับผม จะมีหัวเดียวก็จริงนะครับผมแต่ว่าเพิ่นงอกขึ้นมารอบข้างแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีหน่อที่กำลังจะงอกด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็นไม้มีชุดหัวที่ผมทำการยกยอดไว้ตอนนี้เพิ่นงอกขึ้นมาป้ายค่อนข้างที่จะสวยนะครับใบกะใหญ่เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งกะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบราคาไม่แพงมากนักครับผม มาต่อกันที่ไม้ป้ายด่างกระถางนี้กันนะครับผมสำหรับอันนี้คือบอนสียอดมงกุฎนะครับผมตัวนี้ หน่อเพิ่นงอกขึ้นมาค่อนข้างที่จะด่างและก็กัดสีไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมหน่องอกขึ้นเพียบเลยนะครับผมประมาณ หกถึงเจ็ด ต้นเลยนะครับ นี่จะให้ดูหน่อของเพิ่นก่อนนะครับผมเป็นไม้มีชุดหัวนะครับผมตัวนี้เพิ่นกำลังแทงหน่อขึ้นข้างๆรอบๆเลยนะครับผม นี่ครับกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับสำหรับคนที่ชอบไม้ป้ายด่าง ไม้ป้ายด่างที่ราคาเคยแพงแต่ก่อนนะครับ มารับชมบอนสีศิลาหุ้มทองนะครับไม้ตัวนี้ก็ถือว่ายังได้รับความนิยมเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคนที่ชอบ ไม้งอกขึ้นมาในลักษณะ เป็นไม้มีหัวนะครับผมท่านเพิ่นจะกัดสีสวยเช่นนี้นะครับศิลาหุ้มทองกระถางนี้มีอยู่สองต้นนะครับผมแล้วก็ได้ชุดหัวไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหัวของเพิ่นนะครับผม กระถางนี้หัวค่อนข้างที่ใหญ่นะครับดูหน่อของเพิ่นนะครับอยู่งอกคนละฝั่งกันนะครับผมนี่ตรงกลางนั้นเป็นชุดหัวนะครับผมทุกท่านกระถางนี้นะครับผมมีอยู่สองต้นจะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบไม้มีหัวไปแยกหน่อเองหรือว่าจะไปทำกอในวันข้างหน้ากับเงาะเลยนะครับผมให้ไปเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้น ต้นมันก็จะขยายต้นใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับกระถางนี้ใบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะครับ มาชมบอนสีมัฆวานรังสรรค์กันบ้างนะครับผมสำหรับคนที่ชอบไม้โบราณตัวนี้กะ มีกระถางนี้นะครับมาแบ่งราคากะบ่แพงมากนักแล้วก็เป็นต้นที่มีชุดหัวค่อนข้างที่จะกัดสีและป้ายสวยนะครับสำหรับกระถางนี้มีจำนวนต้นอยู่ที่สำหรับบอนสีมัฆวานรังสรรค์กระถางนี้นะครับ มีหน่อแทงขึ้นรอบๆนี้ประมาณ หกเจ็ด ต้นเลยนะครับผม เป็นไม้มีชุดหัว ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมเพิ่นลงหัวแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่นะครับ สำหรับกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบไม้ป้ายไม้โบราณนะครับ ใครที่ชอบไม้หน้าเข้มใบเข้มนะครับผมบ่ควรพลาดอันนี้คือบอนสีเทพารักษ์นะครับผมทุกท่าน เป็นบอนที่แก่จัดและก็มีดอกด้วยนะครับผมดอกนี้นะครับผมผสม กับหลายสายพันธุ์นะครับเผื่อใครอยากไปลุ้นนะครับถ้าติดแล้วก็เอา ฝักนี้ไปเพาะเป็นลูกไม้อีกทีนึงนะครับผมเนาะจะได้ลุ้นต่อนะครับอันนี้มีอยู่สองดอกแต่ว่าอีกฝักหนึ่งนั่นยังบ่ได้ผสมเด้อครับผมอันนี้ผสมไว้ให้แล้วนะครับแต่ว่าไม่รับประกันว่าจะติดไหมนะครับผมแต่ว่ามีเม็ดค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับต้นนี้เป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะแก่จัดแล้วนะครับผมทุกท่าน สำหรับกระถางนี้นะครับผมเป็นไซส์แม่พันธุ์ได้จำนวนอยู่ที่ห้าต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ อันนี้เป็นบอนมีชุดหัวแล้วก็ได้ไซส์แม่พันธุ์ไปเลี้ยงนะครับสำหรับคนที่ชอบไม้ใบเข้มๆวันนี้มีกระถางนี้นะครับมาแบ่ง อันนี้ใบเพิ่นสีเข้มๆตัดกับเม็ดสีแดงสวยมากๆเลยนะครับผมสำหรับไม้ตัวนี้นะครับ มาต่อกันที่บอนสีน้ำตาทศกัณฐ์นะครับผมสำหรับกระถางนี่เป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมหลายๆท่านนั้นก็อาจจะยังไม่มีนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมเป็นไม้ที่กัดสีมาดีแล้วนะครับผม กระถางนี้มีอยู่ถึง สี่ห้า ต้นเลยนะครับจะขายอยู่ที่ ห้าร้อยรวมส่งนะครับผม มีอยู่ห้าหน่อนะครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งหน่อกำลังงอกนะครับผมอันนี้ก็เป็นไม้ที่มีชุดหัวนะครับ ใครที่ชอบบอนสีตระกูลตับรามเกียรติ์ ก็น่าสะสมนะครับสำหรับกระถางนี้ และไปต่อกันที่บอนสี ยักษ์เบญจกายนะครับซึ่งเป็นไม้ตัวหนึ่งนะครับที่มีเสน่ห์และก็ลายสวยมากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมและก็กดไลค์ให้นะครับกดไลค์นี้เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นนะครับผมและก็คนที่คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นนะครับผมก็จะได้รู้ว่ามีใครมาดูบ้างนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมที่ช่วยอุดหนุนเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ